สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดบางใหญ่
วันนี้เราจะมาศึกษาแหล่งเรียนรู้บูรณาการหลักสูตรในท้องถิ่น
กะปิกุ้ง by บางใหญ่ค่ะ
ขั้นตอนการทำกะปิกุ้ง โดยมีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นำกุ้งมาล้างให้สะอาด เพื่อให้สิ่งสกปรกต่างๆ หลุดออกไป ขั้นตอนที่ 2 นำกุ้งไปตากแดดจนแห้ง พอที่จะตำได้ ส่วนใหญ่ใช้เวลาตากประมาณ 1-2 ชั่วโมง ขั้นตอนที่ 3 นำกุ้งมาตำในครกไม้ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ขั้นตอนที่ 4 นำกุ้งที่ตำแล้วไปหมัก1คืน ในถังที่มีฝาปิด แล้วก็จะได้กะปิแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นำกุ้งที่หมักไว้ไปตากแดด แล้วนำมาตำอีกครั้งจนละเอียด ขั้นตอนที่ 6 เสร็จสิ้นกระบวนการทำกะปิกุ้ง พร้อมใส่ลงบรรจุภัณฑ์ได้แล้วค่ะ รสชาติถูกปาก คุณภาพถูกใจ อนามัยถูกต้อง พร้อมติดโลโก้กะปิกุ้ง by บางใหญ่
ขอขอบคุณยายต้วนหมื่นรินที่มาให้ความรู้เรื่องการทำกะปิกุ้ง ขอขอบคุณด้วยเป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โดยทุกท่านสามารถร่วมอุดหนุนกะปิกุ้ง by บางใหญ่ ได้ทางเพจด้านล่างค่ะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้วค่ะ